เสือ นี่สิงโตออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ
ใช่ เห็นว่าจะเข้าป่านะ
เข้าป่า มันจะเข้าไปทำอะไรเช้าขนาดนี้ มันคงอยากเข้าไปหาอะไรทำ จะได้ลืมคนคนสวยไง
ทำไมชีวิตสิงโตถึงเป็นแบบนี้เนี่ย จะมีความรักทีก็ถูกกีดกัน
แล้วนี่พวกเราจะช่วยสิงโตยังไงดีอะ ที่จะทำให้สิงโตหายจากความเศร้านี้ได้
ง่ายนิดเดียว เราก็ต้องรีบหาคนมาแทนคนคนสวยให้ได้ ถ้ามันเกิดคิดสั้นฆ่าตัวตายขึ้นมา เราจะทำไง
มันก็จริงอย่างที่กาวพูด
นี่อย่าบอกนะว่าพวกเธอคิดจะจับคู่ให้สิงโตอ่ะ
พี่ก้าว พี่อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ก็จริงกันดิวะ เนี่ยเรารีบหาคนรักใหม่ให้สิงโต มันจะได้ลืมคนคนสวยไง พวกเธอว่า ดีไหม
อะไรนะ พวกแกกำลังจะหาคู่ให้ฉัน
ใช่
ฉันขอบใจทุกคนมากนะที่อยากช่วย แต่ไม่ต้อง คนเดียวที่ฉันจะรัก ก็คือดวงใจ ถึงแม้ว่าชาตินี้ฉันกับเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าความรักที่สิงโตมีให้ดวงใจเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อืม
bugaboo inter